อะหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปัทวีคงคา
ปัทวีคงคา
พรหมเทวา
พรหมเทวา
อินทเทวา
อินทเทวา
อังคะเทวา
อังคะเทวา
อาคันตุกะเทวตา
อาคันตุกะเทวตา
รุกขเทวา
รุกขเทวา
เจ้ากรุงภารี
เจ้ากรุงภารี
ชัยยะมังคลา
ชัยยมังคลา
อาจาริยเทวา
อาจาริยเทวา
ผู้มีสิทธิ
ผู้มีสิทธิ
มาตาปิตุโร
มาตาปิตุโร
อโรคเยนะ
อโรคเยนะ
เขนะจะ
สุเขนะจะ
ขมามิหัง
ขมามิหัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อนามสกุลหากเคยได้กระทำการสิ่งใด
หากเคยได้กระทำการสิ่งใด
การประมาทผิดพลาดไป
เป็นการประมาทผิดพลาดไป
พุทธธรรมพระสงฆ์
พระพุทธธรรมพระสงฆ์
และเหล่าเทพเทวา
และเหล่าทวยเทพเทวา
ชั้นบารมี
ชั้นบารมี
รวมถึงภูมิที่ภูมิทาง
รวมถึงภูมิที่ภูมิทาง
ปกปักรักษา
ผู้ปกปักรักษา
ในอาสมนาบัวแห่งนี้
ในอาสมนาบัวแห่งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอยกยอ
ขอยกยอ
10 นิ้ว
10 นิ้ว
ในการน้อมสักการะ
ในการน้อมสักการะ
และขอขมากรรม
และขอขมากรรม
บุญกุศล
บุญกุศล
คุณงามความดี
คุณงามความดี
ทานบารมีใด
ทานบารมีใด
ข้าพเจ้าได้สร้าง
ที่ข้าพเจ้าได้สร้าง
ขออนุโมทนาส่งถึง
ขออนุโมทนาส่งถึง
ทุกดวงจิตดวงญาณ
ทุกดวงจิตดวงญาณ
เทวา
ทั้งกรุงเทพ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้มีฤทธิ์
เทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาผู้มีฤทธิ์และพระภูมิเจ้าที่
เจ้าของเดิม
เจ้าของเก่าเจ้าของเดิม
รับอานิสงส์
ได้มารับอานิสงส์
ของข้าพเจ้ากันทั่วหน้าทุกดวงจิตดวงญาณเถิด
ทุกดวงจิตดวงญาณเทอญ
สาธุอ่ะหยาดน้ำส่ง